อันนี้ก็จะเป็นจุดนวด ยี่สิบห้า จุดช่วงสะบักบ่าไหล่นะคะ แล้วก็คอ แล้วก็ส่วนหัวนะคะ ส่วนขมับนะคะ ยี่สิบห้า จุดสำคัญที่เราจะนวดในการนวดคอบ่าไหล่นะคะ เทคนิคในการนวด ยี่สิบห้า จุดนะคะ ให้ใช้นิ้วโป้งนะคะ นิ้วโป้งหัวแม่มือเนาะ กดโดยค่อยๆกดนะคะ เพิ่มแรงกดจนถึงแรงพอที่จะทำให้ผู้ถูกนวดนะคะ รู้สึกปวดหนักๆนะคะ แล้วก็ค่อยกดนิ่งไว้ประมาณ สิบ วินาทีนะคะ หรือว่านับ หนึ่งถึงสิบ ในใจนะคะ แล้วก็ค่อยๆผ่อนนิ้วออกมานะคะ
อันนี้ก็จะเป็นตัวอย่างการนวดนะคะ คืออันนี้จะนวด ช่วงสะบักแล้วก็บ่าไหล่แล้วก็คอแล้วก็เป็นท่าดัดนะคะ ท่าดัด เอ่อ ท่าดัดส่วนหัวนะคะ ส่วนหัวลำคอเนาะ เพื่อที่จะให้แบบว่า เอ่อ เส้น เส้นหรือว่าต้นคอนะคะ ผ่อนคลายนะคะ มีความยืดออกมานะคะ เพื่อที่จะให้เขาไม่ตึงนะคะ อันนี้เราก็เริ่มกดที่สะบักนะคะ เพื่อนๆ ก็อันนี้จะเป็นแค่การนวดเป็นตัวอย่างนะคะ ซึ่งโดยถ้าเรานวดจริงๆแล้วนะคะ ก็คือจะ จะเน้นนะคะ เน้นก็คือนับ หนึ่งถึงสิบ นะคะ กดแช่นะคะ แล้วก็นับ หนึ่งถึงสิบ เนาะ ก็คืออันนี้จะเป็นส่วนสะบักนะคะ แล้วก็อันนี้จะเป็นส่วนบ่าไหล่เนาะ เราก็กดนะคะ เพื่อนๆ กดตามที่จุดที่ลูกล่าเมืองบนได้โชว์เมื่อก่อนหน้าคลิปนี้มาแล้วนะคะ ก่อนหน้า ก่อนหน้าที่จะทำคลิปนวดให้เพื่อนๆดูนะคะ อันนี้เราก็ค่อยๆกด แล้วก็นับ หนึ่งถึงสิบ นะคะ นับ หนึ่งถึงสิบ ในใจ เราก็ค่อยๆปล่อยนะคะ อันนี้คือลูกล่าเมืองบน ก็จะนวดประมาณนะคะ สามถึงห้ารอบนะคะ นวดถึง สามถึงห้ารอบ ในการนวดเส้นสะบักแล้วก็คอบ่าไหล่นะคะ ส่วนจุดนี้ก็จะเป็นช่วงคอนะคะ ช่วงต้นคอ เส้นต้นคอก็จะมีอยู่ประมาณ เอ่อ สองเส้นนะคะ สองเส้นก็คือเราจะนวดคลายนะคะ ซึ่งถ้าใครที่นวดแล้วใช้ยาหม่องไปด้วย ก็คือจะทำให้ลูกค้าหรือว่าผู้ถูกนวดนะคะ รู้สึกผ่อนคลายมากขึ้นนะคะ เราก็จะนวดคลึงไปเรื่อยๆนะคะ คลึงไปเรื่อยๆ แต่ จะกดแช่ก็ได้นะคะ แช่แล้วก็นับหนึ่งถึงสิบนะคะ ในใจเนาะ ก็คือไม่ต้องช้ามากให้พอดีพอดีกับลมหายใจของเรานะคะ ก็คือนวดคลึงนะคะ ให้ลูกค้ารู้สึกมี ผ่อนคลายนะคะ อันนี้จะเป็นท่าดัดนะคะ ท่าดัด ต้นคอนะคะ ก็คือจะ จะรู้เฉพาะเอ่อ หมอนวดนะคะ ก็คือหัวนะคะ เส้น เส้น เส้นของเรานะคะ เส้นลำคอแล้วก็เส้น แนวเส้นต้องตรงกันนะคะ เพื่อนๆ แล้วก็กดดัดนะคะ อันนี้ก็ลูกล่ามือก็จะนวดคลึงนะคะ คลึง จุด ที่เป็นเส้นนะคะ เส้นฝั่ง ฝั่งซ้ายแล้วก็ฝั่งขวานะคะ อันนี้จะเราจะนวดทีละฝั่งนะคะ ก็คือฝั่งนี้ เราก็จะนวดอีกเส้น เส้นที่อยู่ฝั่งนี้นะคะ ก็คือให้ลูกค้าหันมาฝั่งนี้เนาะ ก็คือนวดคลึงนะคะ คลึงตามจุดที่ลูกล่าเมืองอุบลได้โชว์ไปก่อนหน้านี้เนาะ ก็คือเราก็ค่อยๆนวดนะคะ อันนี้จะเป็นการนวดเป็นตัวอย่างเฉยๆนะคะ ก็จะเร็วนิดนึงนะคะ แต่ถ้าใครที่ที่จะนวดจริงๆก็คือ ให้ช้าๆนะคะ เพื่อนๆนับหนึ่งถึงสิบนะคะ ในใจเนาะ หรือว่ากดแช่ประมาณสิบวินะคะ แล้วก็กดออกมานะคะ อันนี้จะเป็นการ ดัด ดัดคอนะคะ ดัดคอให้เส้น เส้นหรือว่าจัดกระดูกให้ ให้ตรง